อันนี้เดี๋ยวอุ๊ยตกใจไหมคะ <laughs> ห้ามพลาดนี
อ่่า
pre-order ค่ะ The Graph Master
ครับ
อันนี้คือรุ่น limited edition นะคะอืม
ใช่ใช่ใช่คือปกติเนี่ยพี่จะทำหนังสือ เอ่อสักสองปีครั้งอ่ะนี่ครบเรียบร้อยแล้วสองปีครั้ง ทีนี้หนังสือเล่มที่จะออกทาง
สุดยอดค่ะ
pre-order อยู่เนี่ยจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์หุ้นด้วยกราฟล้วนๆเลย ซึ่งอันนี้เป็นวิชาชีพที่พี่ติดตัวมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆเลยสามสิบกว่าปีแล้ว เรียนกับอาจารย์นี่คือแบบระดับตายไปแล้วก็มีนะอาจารย์พี่อ่ะ
จำ
นานมากแล้วแล้วก็ยังอยู่ก็มีหลายท่านนะครับ แล้วก็ใช้มาฝึกฝนเรื่อยๆคราวนี้เวลาเราใช้เนี่ยมันก็จะได้เป็นแท็กติก
ค่ะ
แท็กติกเข้ามาซึ่งมันใส่อยู่ในบทบทหนึ่งเยอะมากเลยอันนี้อยากให้เอาไปอ่านสำหรับคนที่มีประสบการณ์ในการใช้กราฟมาแล้วนะ
อืม
อยู่มีเอาสารบัญขึ้นมาป่ะเอาสารบัญมาให้พี่ป่ะ
อ๋อ นี่นี่ค่ะเปิดมาแล้วกำลังจะต่อเลยว่าเอ๊ะบทไหนนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบทที่ที่เรียกว่า
น
tip and trick เนี่ย
ี่ นี่บทที่สิบสี่ค่ะ Tips and Tricks นี่เหมือนกีฬากอล์ฟเลยนะคะเออ
ใช่ใช่คือคือเราเราก็ ถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้เราจะทำยังไงถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้เราจะทำยังไงอยู่ใน tip and trick เนี่ยใช้หน้าเขียนสองร้อยหน้าได้ ส่วนส่วนประกอบองค์อื่นๆก็จะเป็นตามตามทฤษฎีแล้วก็จะเป็นวิธีคิดความเชื่อของพี่ ใส่ลงไปให้
ค่ะ
เพื่อที่คนที่ไม่เคยเรียนรู้เรื่องเทคนิคเลยเลยเนี่ยก็สามารถมาอ่านตั้งแต่สารตั้งต้นเลยว่ามันเริ่มต้นยังไง แล้วก็ว่าไปเรื่อยเลยแล้วก็ คนที่มีประสบการณ์แล้วเนี่ยพี่เข้าใจว่าจะได้ประโยชน์จากบทที่สิบสี่เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็เอาไปต่อยอดเอาละกันนะครับ ก็คิดว่าเขียนทั้งหมดเท่าที่รู้ลงไปในเล่มนี้
นั้น ค่ะ
เกี่ยวกับวิธีที่หุ้นด้วยกราฟนะ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะมีรายการที่เอากราฟเนี่ยมาวิเคราะห์ให้เลยว่า
ค่ะ
กราฟนี่มันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราดูแล้วเราตีความอย่างเดียวนะมันเป็นการ เดาเหตุการณ์ได้ด้วยว่า กำลังจะอะไรกำลังจะเกิดอะไรขึ้น
อืมมองไปข้างหน้าเหมือนคาดการณ์ดูอดีตเพื่อคาดการณ์อนาคตนะคะ
ไม่ไม่ไม่มันเหมือนละครมันเหมือนละครตอนจบของละครกราฟเนี่ยบอกได้ด้วยว่าหุ้นตัวเนี้ยจบ ด้วยด้วย
จบยังไง
ด้วยท่าอะไร จบยังไง
อืม อ
ก็อันืนี้คือคือ
ม
ความรู้ทั้งหมดที่มีใส่ไว้ให้หมดแล้ว ก็ใครที่สนใจ
อืม
เรื่องกราฟ ก็ จริงๆไม่เรียกว่าใครที่สนใจเรื่องกราฟก็ไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าไม่รู้ถ้าไม่รู้เรื่องกราฟนี่เทรดปัจจุบันนี่ตายเลยนะ สถานเดียวเลยนะครับเพราะนั้นก็
ใช่ค่ะ
อ่านซื้อซื้อไปอ่านนะมันน่าน่าจะคุ้มนะ ตอนนี้ก็มี pre-order ขึ้นมาเยอะแล้วคราวนี้การ pre-order จะทำให้เรารู้ว่าความ demand มันขนาดไหน เราจะได้พิมพ์ได้ แต่ว่าพี่เองสั่งพิมพ์ไปแล้ว ก็ตอนนี้ก็
อืม
คิดว่าไม่เกินหนึ่งเดือนอ่ะ พอเล่มมาแล้วก็จะส่งไปให้ เล่มนี้รับประกันความสวยงาม ทั้งข้างนอก
นี่
และข้างใน
มีเชื่อมั่นจากเล่มก่อนมาแล้วค่ะเออ
ครับ
นะฮะมี ref มี ref จากเล่มก่อนซึ่งเป็น Hybrid Investor นะคะเออค่ะ
อ่า
นะคะเพราะเรามี
ไปกัน
มีอ่าทีนี้สรุปก็คือหนังสือเนี้ยก็จะเหมาะกับทั้งมือใหม่และมือเก่าถูกต้องไหมคะที่ฟังดู
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าค่ะโอเค very good ค่ะมีไว้ค่ะ pre-order นะคะจัดไป
ครับ